กลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว นี้วันจันทร์
เดี๋ยวเราช้าพี่ก่อนแป๊บนึง เรียนเชิญ
อยู่ไหมครับ
เป็นประเด็น รอเคลียร์ต้องจนมือชา คอยไปเคลียร์ได้เวลาขอพัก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 
สามขวบ
ชุดต่อไปเลยครับชุดต่อไป
อ่า professional กันมาหน่อยอ่าคุณลูก อ่าเห็นไหมลูกหลานของท่านนะครับเราเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับเป็นแสดงที่โรบินสัน นะ
อ๋อชุดนี้คือชุดที่เราจัดเต็ม
พี่วีกับพี่แนทนี่
พี่เมย์ก็มาช่วยแจกด้วยนะ
อ่าพี่วีวันนี้ ผ่านนะครับโอเค
อ่ะเด็กๆชุดนี้เตรียมตัวหรือยังอ่ะเด็กๆพร้อมหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะพร้อมพร้อม
music ครับ
ให้สัญญาณด้วยครับ ให้สัญญาณ
โอ้โหเด็กชุดนี้เป็นไงฮะ นี่ บล็อกนกสู้
ตื่นมาตอนเช้า เก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียน ที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมาย คุณครูทุกคนได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบาย นอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงายจะนอนท่าไหน ก็สบายตัว เรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เอาอาทิตย์แสนสั้น ก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อนรัวรัวกลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว อังคารได้เรียนกันแล้ว วันพุธใส่ชุดพละแล้ว ได้ออกกำลังกาย วันพฤหัสสวดมนต์แล้ว วันศุกร์จะได้เรียนกันแล้ว พ่อแม่มารับเราแล้ว มารับที่กลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียน ที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายครูใจดีทุกคน ได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบายนอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงายจะนอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้น ก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อน
ครับเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวเด็กๆชิดกันนิดหนึ่งลูกนะถ่ายภาพกับมอสโนนะ
อ่าชิดชิด มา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 ใกล้ อ่าเจ้าหน้าที่รอรอรับเลยไป อ่านี่น้องเป็นน้องมานี่ดีกว่ายืนแถวดีกว่า
โหน่ารักจริงๆเลยนะฮะ
นี่โดยเฉพาะคนนี้ปกติพี่อายไม่ค่อยมานายก นี่คนนี้
อ๋อคนนี้ขี้อายเหรอ
เออคนนี้นะ พ่อมาไหมลูกพ่อมาพ่อนัดมาไหมนี่คนนี้
อ๋อคนนี้เหรอฮะ
ได้คนเออ
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม